สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับก๊อฟมหาชนครับ วันนี้นะครับก๊อฟมีข่าวดีมาบอกกับลูกค้าก๊อฟมหาชนทุกท่านนะครับ ในวันที่ 8 9 และ 10 กรกฎาคม 65 นี้นะครับ ที่ Nissan SK ชัวสำนักงานใหญ่บางบัวทองนะครับ เราจัดงานนะครับเป็นงาน Nissan Power Day นะครับ แรงเร้าใจคันนี้ใช่เลยครับผม เป็นงานทดลองขับนะครับ Nissan Kicks e-Power 2022 นี้นะครับ และในงานนะครับรับไปเลยนะครับสำหรับการทดลองขับนะครับ บัตรกำนัลนะครับของ Tesco Lotus นะครับจำนวน 20 ท่านแรกนะครับ และเมื่อจองรถ Nissan Kicks นะครับในงานนะครับ รับไปเลยนะครับเสื้อยืดสุดพรีเมียมนะครับของ Nissan Kicks ไปด้วยครับผม และนะครับก๊อฟมหาชนขอเชิญชวนลูกค้าของก๊อฟมหาชนทุกท่านนะครับ มาในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ 65 นี้นะครับ มาพบกับก๊อฟมหาชน และรถยนต์ Nissan Kicks ในงานได้เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรมาหาก๊อฟนะครับ ได้ที่หมายเลข 0944295292 ครับ แล้วพบกันในงานนะครับ สวัสดีครับ